เมื่อมองเธอทะเลครามทำไมมันช่างดูเหงา วันคืนคู่ของสองเราช่างแสนห่างไกลเหลือเกินคิดไปบอกที่เธอทะเลครามตัวฉันมันอยู่ที่ไหนในหัวใจอย่าปล่อยให้ฉันต้องรอต้องทุกข์ทนอยู่ลำพัง
คุณหนู ถึงเวลาแล้วนะคะ
จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ฉันลูมิยามารินเทล
คุณหนูให้เทียตามไปด้วยไม่ได้เหรอคะ
เด็กสาวที่เคยธรรมดา
ถ้าไม่มีคุณหนู
อยู่ในครอบครัวที่เคยอบอุ่น
แล้วเทียจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
และเคยอาศัยอยู่ในใจกลางปารีส
โถเทียอย่าร้องสิ ฉันแค่ไปเรียนเองนะ
ที่ในตอนนี้
ไม่ได้ไปโดนฆ่าแกงสักหน่อย
ฉันต้องบอกลาทุกอย่างที่เคยมีในชีวิต
แต่ แต่ว่าคุณหนูไม่ได้อยากไปนี่คะ
เธอก็รู้ว่าฉันทำอะไรไม่ได้ กับคนคนนั้นที่เอาแต่ใจแบบนี้ ต่อให้หนีก็คงหนีไม่พ้น
ร่ำรากันเสร็จหรือยัง
คุณท่าน
ไม่คิดว่าคุณจะมาส่งหนูด้วย
รถอยู่ข้างหลัง
ชองแทมารินเทล
อะไรอาวรณ์กันเสร็จแล้วก็รีบไปซะ
เขาคือพ่อแท้ๆของฉัน
คุณท่าน
แปลกไหมที่พ่อพูดกับลูกสาวตัวเองแบบนี้
คุณหนูจะไปแล้วอย่าขับสายไล่ส่งแบบนี้สิคะ
เขาเคยเป็นพ่อที่ดีนะ
ฉันจะพูดอะไรมันก็เรื่องของฉัน ใช่หน้าที่เธอที่ต้องพูดนะ
แต่ตอนนี้คงไม่ใช่
แล้วที่สำคัญก็แค่ไปเรียน ไม่ได้ไปตายซะหน่อย ยืนมองอะไรอยู่อีกล่ะ รีบๆไปได้แล้ว เมอร์ดินเทลไม่ควรไปเรียนสายตั้งแต่วันแรก รู้เอาไว้ด้วย อย่าทำให้ชื่อเสียงของเราต้องป่นปี้ เดี๋ยว
คะ ฉันไม่อยากได้มัน
หมวกของเอรัน
ของแม่เหรอ
ฉันเจอกับเอรันครั้งแรกที่นั่น เราอยู่บ้านเดียวกัน และเธอก็ชอบใส่หมวกนี่ตลอดเวลา ไปซะ เทีย เข้ามา เลิกยืนลีลาแล้วมาทำงานต่อ
เอ๊ะ แต่ แต่
เข้ามา
ค่ะ
คุณหนูครับ จะสายแล้วนะครับ
จะจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ลาก่อนนะ ชีวิตที่แสนธรรมดา ลาก่อนนะ บ้านของฉัน ลาก่อนนะคะ คุณแม่ รักมากๆเลยนะ แม่คะ
มาม่ากลับมาแล้วนะจ๊ะลูมี
หม่าม้ากลับมาแล้วเหรอคะคิดถึงจังเลย
ป้าป่าก็กลับมาแล้วนะรูมี
ลูมีก็คิดถึงป๊าป๊าเหมือนกัน เหนื่อยกันไหมคะลูมีก่อนก่อนนะ
มามากอดกอดที่รักมาแล้ว
<laughs> กอดค่ะกอด มา
<laughs> ลูมีรักป๊าป๊ากับหม่าม้าที่สุดในโลกเลยนะ อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป ลูมีจะโตมาดูแลป๊าป๊ากับหม่าม้าเองนะ รอลูมีก่อนนะ
หืม ลูมี ลูมีเหรอ
รัก รัก
นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครทำอะไรเธอ
มาม่า มาม่านะ ตายแล้ว
ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นลูก
รีบทำแผลให้หนูลูมีก่อนเถอะคุณ
ไหน เกิดอะไรขึ้น
วันนั้น จู่ๆมาม่าก็ล้มป่วยหนัก อาการทรุดไปมากจนไม่มีท่าทีจะดีขึ้นมาม่าทำใจดีๆไว้นะ เราป๊าป๊าอีกแค่แป๊บเดียวนะ มาม่า
หมาม่าขอโทษนะจ๊ะลูมี แต่หมาม่าคงทนได้อีก ไม่นานแล้ว
มาม่าเจ็บไหม ลูมีขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้
ลูมีจ๊ะ <coughs> ในอนาคตมีเรื่องสำคัญที่ลูกจะต้องรู้ <coughs> มันอาจจะยากเกินกว่าจะเข้าใจ แต่มาม่าอยากให้ลูมีเชื่อในตัวเอง ว่าลูมีจะผ่านมันไปได้ นักแก้ปัญหา ของลูมีคือป้าป๋ากับมาม่าเสมอนะ
มาม่า มาม่า มาม่า
เอดัน ผม ผมกลับมาแล้วเอดัน
มาม่า มาม่า มาม่าเขา
เอดัน
มาม่า
ไม่จริง ไม่นะเอดัน
มาม่าไม่ร้องนะ
เพราะแก
ป๊าป๊า
เพราะแกคนเดียวเลย
โอ๊ย มาม่า
ถ้าไม่มีแกสักคน
มาม่า
ฉัน คงจะหายาได้เร็วกว่านี้
มาม่า
เราคงจะรักษาเอรันทัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
นี่ลูมี
เพราะแกคนเดียวเลย
อย่าเกลียดลูมีนะ
เฮ้ย
รัก
พอแล้วไม่ต้องเล่าแล้ว
อืม ไม่ต้องเล่าแล้วลูก หนูไม่ได้ผิดอะไรเลยนะลูมี
ใช่จ้ะ ปล่อยให้ผู้ใหญ่อย่างพวกเราจัดการเองนะจ๊ะ
อืม นี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้ว เธอจะไม่กลับบ้านจริงๆหรอ
ฉันยังไม่พร้อมนะ
แต่ว่าถ้าไม่คุยกัน จะไม่เข้าใจกันเอานะ เธอกับพ่อน่ะ
อืมก็ได้ ฉันจะลองดูนะ
ฟังฟังพ่อนะลูก เราเราต้องย้ายบ้านเดี๋ยวนี้เลยรัก
เดี๋ยวสิพ่อครับ ย้ายไปไหนเนี่ย
ไว้แม่จะอธิบายทีหลังนะลักซ์ ตอนนี้ครอบครัวเราไม่ปลอดภัย
เป็นเพราะ หนูเหรอ
ลูมีน เรื่องนี้หนูไม่มีส่วนผิดอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ
ไม่สิ ไม่ ต้องเป็นเพราะหนูแน่ๆหนูขอโทษ ลูมีขอโทษ อย่าไปเลยนะ คุณลุงคุณป้า อย่าไปเลยนะ รักเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของหนู อย่าไปเลยนะคะ
ขอโทษนะจ๊ะ แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
นะไม่ไปนะ ไม่เอา ไม่เอานะ อุตส่าห์ได้รู้จักกันแล้วแท้ๆ
ฉัน ฉันขอโทษ
คุณหนูกลับได้แล้วครับ
ไม่เอานะปล่อยนะฉันจะอยู่กับรัก
ฉันจะติดต่อไปนะลูมี ฉันสัญญา ฉันสัญญา
ฉันจะรอนะ
คุณหนูคะ คุณท่านเรียกค่ะ
เอ๊ะ พ่อเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ มีอะไร งั้นเหรอคะ
สละสิทธิ์เข้ามหาลัยของแกซะ แกจะต้องไปเรียนที่นี่
ฮะ สถาบันสำหรับพ่อมดแม่มดฝึกหัดเอเวอร์เกรฟ สถานที่ที่จะทำให้คุณกลายเป็นพ่อมดแม่มดผู้ทรงคุณค่า <laughs> นี่เรื่องตลกอะไรกันคะ หนูไม่มีเวลามาฟังคุณพูดเล่นหรอกนะ
อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าฉันพูดเล่น เธอน่าจะรู้ดีนะว่าพ่อเธอไม่เคยพูดเล่น
พ่อเหรอคะ คุณไม่เรียกหนูว่าลูกมาตั้งกี่ปี ยังจะกล้าเรียกตัวเองว่าพ่ออีกเหรอ ใครว่าหนูจะทำตาม
ไปที่นั่นจะมีคนสอนแกเอง ส่วนมหาลัยที่นี่แกเลิกฝันซะเถอะ ใบตอบรับมหาลัยของแกในปารีสอยู่ที่มือฉันนี่
ทำไมถึงได้ทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้ หนูไม่ไป หนูจะเรียนมหาลัยที่หนูอยากเรียน แล้วไอ้พ่อมดแม่มดอะไรนั่นหนูก็ไม่รู้ด้วย ไม่เข้าใจ เวทมนต์อะไรหนูไม่มีหรอก เข้าใจไหม
ไปที่นั่นจะมีคนสอนแกเอง ส่วนมหาลัยที่นี่แกเลิกฝันซะเถอะ
เอาคืนมานะ ไม่ นะ
ถ้าหมดธุระแล้วก็ออกไปจากห้องทำงานของฉัน ออกไปสิ
หนูก็คาดหวังว่าการที่คุณเรียกหนูมาในรอบหลายปี คือคุณจะกลับมาทำหน้าที่พ่อที่ดีบ้าง ไม่ต้องมีของขวัญก็ได้ แค่คำว่าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าก็ยังดี
วันเกิด
ว่าแล้วเชียว จะไม่ได้สินะ